เริ่มแรกแต่เนาะผมออกจากงานประจำมานะครับแล้วก็ลองศึกษาดูเรื่องลำไยก็ผ่านมาหลายอาจารย์นะครับตั้งแต่ผมก็ไปศึกษาใน
ค่ะ
YouTube ไปปาอาจารย์เนาะศึกษาเรื่องของพาดนะครับพาดมนชัยก็
อืม
เข้าใจง่ายนะครับเนาะขวดเดียวเอาอยู่ครับ
อืม สวัสดีค่ะน้องทรายทีมงานฟาดอาจารย์มนชัยวันนี้มาแอลสวนของอ้ายอย่างก็ค่ะ
อาสุนทรครับ
เจ้าอ้ายสุนทรอยู่บ้าน
อยู่บ้านทับปะเศร้าวังเหนือลำปางเนาะ
เจ้าใจมากี่ปีก็ค่ะบัดเดี๋ยวนี้
ปีนี้เป็นปีที่3
เป็นปีที่สาม
ครับจะเข้าปีที่3เพราะปีที่แล้วมันเป็นปีที่2เนาะรู้สึกว่าผลผลิตมันก็ดี
ปีที่แล้วที่ผ่านมาถึงราคาบดีแต่ว่าขายได้ตัวใดก็ค่ะ
ผมเหมาลงตะกร้าก็ได้เก็บ200,000นะครับ
เกือบ200,000 กี่ต้นก็ค่ะ
2ครับ 200,000 ประมาณ140กว่าต้นครับ
140กว่าต้นคือออกกู้ต้นเลย
ออกกว่าต้นครับปีที่แล้วนี่ยังไม่ได้เต็มสูตรเนาะ
ค่ะ
แล้วปีนี้ผมจะเริ่มทำเต็มสูตรผมเริ่มตั้งแต่สิงหานะครับหลังเก็บเกี่ยวแล้วก็แต่งกิ่งรีดแต่งกิ่งแล้วก็ใส่ปลดล็อก
ค่ะ
แล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตรหนึ่งตามสูตรของอาจารย์เนาะ
ค่ะตามตาราง
แล้วก็พ่นขับตามตารางพ่นพัดเว้นช่วงกับยาฆ่าแมลง
หน้าวันนี้คือวันที่15พฤศจิกาพ่นฟาดอาจารย์มนชัยมาได้กี่รอบก็ค่ะ
7แล้วฮะ
7รอบเจ้าใบก็งามตามตีหันนะคะเนาะเจ้า
ครับ 7 รอบ ครับ
แล้ววันนี้ก็ได้เข้ามาแอลคือจะมายืนยันว่าทุกๆปีจะลาดตังดินตวย
ครับเพราะทุกปีนี้จะซื้อสารราดทางดินนะครับเนาะแล้วก็ปีที่แล้วนี่ก็ใช้สารสุดยอดของอาจารย์พ่นทางบนและปีนี้เนี่ยผมก็จะใช้ของอาจารย์เป็นสูตรก็จะมีคำถามเนาะตรงนี้ว่าผมจะใช้เหมือนปีที่แล้วได้ก่อเนาะใช้ราดแล้วก็พ่นสารสุดยอดของอาจารย์เหมือนเดิมหรือว่ามันจำเป็นละต้องพ่นจีจี้แล้วก็หลังจากนั้นก็พ่นสารเลยหรือว่าใดนะครับ
เจ้า
มีคำถามจากเกษตรกรบอกว่าเคยราดสารทางดินมาก่อน แล้วพ่นสารทางใบด้วย ปีนี้จะเปลี่ยนมาใช้แบบงดการราดสารทางดิน และเปลี่ยนมาใช้สูตรของเราคือพ่นจีจี้และพ่นสารดอกสุดยอดล้วนๆได้หรือไม่นี่เป็นคำถามได้เลยครับ เพราะว่าสวนผมมนชัยก็ราดสารดินมาเกือบ20 ปีแล้วครับพอปีที่21ปุ๊บเราก็ใช้สารดอกสุดยอดมาตลอด ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2558 จนถึงปัจจุบัน 7 ปีแล้วไม่ราดสารดินอีกเลย เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาลำไยจะดอกบ่ดอก ตอนนี้อยู่ที่ความสมบูรณ์ของต้นลำไยนะครับอยู่ที่ความพร้อมของเราที่เราทำมาลำไยแตกใบอ่อนครบ3รุ่นไหม ครบปีของเขาที่ทำหรือยัง ถ้าว่าก่อนมาถึงปีเตื้อแล้วก็รีบมาพ่น อันนั้นก็บ่ออก แม้จะใส่ดินก็บ่ออก เพราะฉะนั้นอยู่ที่เฮาครับ ทำลำไยให้แตกใบครบ 3 รุ่น ครบปีของเปิ้นที่เฮาราดสารหรือว่าเฮาพ่นสาร เพราะฉะนั้นปีนี้งดการราดสารทางดินได้เลยครับ แม้แต่นอกฤดูของเฮา ลำไยที่ผ่านการราดสารดินมาตลอด ปีนี้เกษตรกรเปลี่ยนมาพ่นอย่างเดียวก็ออกครับ ไม่มีปัญหาครับ สวัสดีครับ